ได้เลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เช่นเดิมครับอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่ ยังบ่ทันได้กลับสู่อีสาน บ้านเฮาครับ ภารกิจยังไม่เสร็จนะ ตอนนี้อยู่ที่คุ้มเก้าเย็น นะครับ คุ้มเก้าเย็นอำเภอสารภี
หนูจะวางอย่างนี้ไม่ได้นะพี่มันยับนะ
เอาไปวางดีๆลูกไป
เสื้อดอย
พาลูกสาวลูกชายครับ
วันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ พวกเราก็ได้เตรียมของไว้กับพี่มังกรเพื่อจะมามอบให้นะคะ
อะไรบ้างครับ <laughs> นี่อะไร <laughs>
เอาไหน
เบิ่งมันพากันซุบซิบอิหยังกันอ้ายกับน้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่มังกรเสียงไว้
วันคิดมาก
เอาไหนนี่นะ
วันคิดมากหรือวันคิดมัด
คิดมาก
คิดมากใช่ไหม
วันนี้วันคริสต์มาสหนูมีของมามอบให้พ่อปูกับแม่พึ่ง
<laughs> อะไรบ้างอะ เอาให้แม่เลยอย่าให้พ่อ
ไหนพ่อ
ฮะ
อันนี้พ่อปูเอาวันไหนอ่ะ
เอาแล้วพ่อจะรู้ได้ไง
งั้นธิดาไปให้แม่เดี๋ยวพี่ให้พ่อ
พ่อปูคะเอาขวัญวันคริสต์มาส
อะไร คืออะไร
ของขวัญวันคริสต์มาส
เรามีงบแค่นี้ เรามีงบแค่นี้
โอ้มีงบแค่นี้โอ
มีรูปคุณลุงซันต้าด้วย
้ เออแค่นี้ก็สุดยอดแล้วลูกของขวัญที่ลูกให้ ของแม่ได้อะไร
เม็ดทานตะวัน
Merry Christmas วาสันวา ขอบคุณลูกๆทุกคนขอบน้ำใจ ถือว่าเป็นมือที่เป็นมงคลอีกมือหนึ่งเนาะมื้อนี้เนาะ นะครับเป็นวันที่เป็นมงคลมากๆเลย เป็นมงคลของคนเกือบทั่วโลกนะครับ แต่ว่าก็ มันก็บ่เกี่ยวว่าสิเป็นวันไหนหรอกนะครับถ้าหากว่าจิตใจดีคิดดีทำดีทุกวันก็เป็นวันดีได้นะครับ มื้อนี้มาคุยกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิม ธิดาลาวกำลังจะกินยาแก้ปวดแข้ว หนูกินครึ่งเม็ดนะลูก
อ่ะ
หนูจะกินหมดเม็ดนะ ให้กินครึ่งเม็ดถ้ากิน
ห้ามบดด้วยนะ
หมดเม็ดนี่
เอ้า
ถ้ากินหมดเม็ดนี่มันจะคาคอ หักครึ่งเอาครึ่งเดียวพอ
อ่ะ
เจ็บแขวครับใจมอสลกแขวที่ไปพาไปห้องปาดแผลไปห้องลกแข
ห้ามบด
ไม่บดหรอก
วมันแล้วมันทั่ว
หมุนเฉย
ถ้าบดนะมันจะกินแล้วยามันจะไม่ออกฤทธิ์ไง
บดได้ลูกบดได้บดได้
ๆแล้วก็
มันจะผสมใส่กับน้ำแล้วมันจะตกตะกอนข้างล่างมันจะกินนิดเดียว
ไม่ได้ต้องเอาน้ำเทลงใส่
ใส่แล้ว
เอาน้ำเทลงอีก
โอ้ย มันคือวิธี
เอาก็เอาใส่อีก
เขามีวิธีของเขาเขามีวิธีของเขาอยู่
พอไหมอะ
มันก็เท่าเดิมเลย
เขามีวิธีของเขาอยู่
ไอ้เท่า มันอยู่ในแก้วเด้มันก็คือนั่นแหละ
เอากินดู
เออนั่นแหละอ๋อ
สิกินให้เบิ้ง
เดี๋ยวเขากินในเบื้องอันนี้เท่าไหร่หนูเอาเท่าไหร่ครึ่งเม็ดหรือว่าเม็ดหนึ่ง
คือเม็ดนึงอะ
ฮะ
เม็ดนึง
ยาตัวไหน
ยาตัวนั้นเลยค่ะ ยาตัวมีหลายสีนะคะ
ไหน หลายสีแบบไหนไม่พ่อดูดิตัวไหน ของเดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน อ๋อของตัวนี้ใช่ไหม
อืม
อ๋ออันนี้ยาแก้อักเสบอ่ะกินได้
เห็นไหมนะมันยังกินไม่หมดเลยนะมันเต็มแก้ว
มันยังไม่หมดนะน่ะหนูต้องเอาลงหนูต้องล้างแก้วให้ดีๆเออ
มันต้องกั้นใจกินนะอันนี้นะ
อย่าไปกินน้ำเยอะอย่าเพิ่งกินเยอะน้ำอ่ะ โคเลโคเลโคเลก่อน เออ ปิดดีๆเด้อยุงมีแต่ตัวห้าวแมงวันเลยด้วยนะ ที่ปรารถนาครับ
บัว ทำได้บ่ หนึ่งสองสาม
ตรงนี้นี่ใช้ผ้าตรงนี้ห่ม
อ๋อเหรอคะ
นอนตรงนี้แล้วใช้ผ้าตรงนี้ห่มนะ
ไม่เหยียบพี่ตัวนี้ ไม่เหยียบพี่ด้วยนั่งตามสบายค่ะนั่งตามสบาย
กิน
นั่งเลยเอาเลยนั่งเลย
เอาทำอะไรอ่ะ
ก็คือเราจะว่าด้วยเรื่อง
มันไม่หมดเลยนะ
มีพี่น้องเขาคนหนึ่งครับเพิ่นหวังดีแห้ง
อืม
แล้วก็เป็นความหวังดีที่สุดยอดแห้ง นะครับเพิ่นบอกว่าพี่น้องเฮาเนี่ย
ไม่เอาน้ำมา
โหมาเบิ่งตั้งแต่คลิปจนลืมเรื่องของ
ไปต่อน้ำ
ยอดวิวของเพลง
อาบน้ำก่อน
โอ้โหเพิ่นบอกคำนี้ข่อยสะดุ้งเลยว่าป๊าดแม่นอีหลี แม่นอีหลีครับตอนนี้ยอดวิวของเพลงเฮาเริ่มเนิร์ดแม่นบ่แม่เพิ่ง ยอดวิวเพลงเฮาเริ่มเนิร์ด เพลงในช่องเฮาเริ่มเนิร์ดแต่ว่าพี่น้องเขามาเบิ่งคลิปเบิ่งอันนั้นถามว่าดีไหมก็ดีดีนะดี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 ทุกเรื่องเล่า นะครับแต่ว่าพอเฮาเบิ่งคลิปแล้วเฮาก็ต้องเข้าไปฟังเพลงนำเด้อ นะครับพี่น้องครับเข้าไปฟังเพลงนำ คันเพิ่นบ่เตือนสติก็บ่รู้เด้ผู้บ่าวผู้ก็ได้เนาะ นะครับบ่รู้ว่าอ้าวบ่ได้แท้ มีพี่น้องที่เพิ่นห่วงใยแบบสุดใจเพิ่นห่วงใยแบบสุดจริตใจ นะครับสุดยอดเลย หนูอย่าลืมยาแก้ปวด
ค่ะ
ต้องกินหักครึ่งเม็ดพอ ตัวเม็ดแก้ปวด
ของขวัญวันคริสต์มาสอันเป็นเลิศ ประเสริฐหรู อันละ12
<laughs> เออ เพิ่นชื่อหยังเนาะจำบ่ได้จำชื่อเพิ่นบ่ได้ครับแต่ว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ที่เตือนให้ว่าให้ฮู้ว่าโอ้ พี่น้องเฮารถนั่นบ่พากันไปฟังเพลงว่าซั่นว่า
นี่ไงเสื้อกัน
ยอดวิวยอดอันนี้เฮาละเนิร์ดแล้วว่าซั่นว่าเอ้าแม่นอีหลีความเพิ่นว่า เนาะนะครับแม่นความเพิ่นว่า เอาเป็นว่าพี่น้องก็ เบิ่งคลิปแล้วก็ต้องเข้าไปฟังเพลงนำเด้อ
ตัว
ให้ฟังเพลงไหนก่อนหมู่เอาว่ามา
เออ
อยู่ในกระเป๋า
เพลงนี้ต้องฟังค่ะ
เพลงหยัง เพลงหยัง
ทุกเพลง
<laughs> ทุกเพลง <laughs> โอ้ย
อ้าวหักง่ายจังเลย
โอ้ยก็หักง่ายๆนึงเนาะ <laughs> พรุ่งนี้เช้าก็กินเม็ดนี้ ถ้าหนูกินแล้วหนูก็จะได้นอนหลับสบายแก้ปวด
ไม่กิน เราไลฟ์สดไม่ได้จริงๆเหรอคะ
ไล่ไม่ได้ลูกเพราะว่าเสียงมันออกเราปิดประตูไม่ได้เลย
ปิดไม่เป็นเหรอคะ
ปิดเป็น <laughs> แต่ว่า <laughs> มันปิดไม่ได้
ปิดไม่สนิทเหรอคะ
เพราะว่าอยู่ที่นี่มันเป็นบ้านของ ผู้หลักผู้ใหญ่เราถ้ามันเปิดมีรูโหว่รูฟิวอะไรนิดเดียวไม่ได้ เดี๋ยวมันไปรบกวนเพิ่น
จริงด้วย
ที่ปรารถนาก็กำลังปวดแข้วป่ะ ไปหลกออกให้หมดเลย
บ่แม่นปวดแขวค่ะ
ปวด <laughs> ไม่ได้เจ็บยังแล้ว
ไม่ได้เจ็บอย่างแล้ว เมื่อคือเมื่อวานนี้
เมื่อวานได้กินยาลงเป็นไง
โอ้
ดีป่ะ
เบาเลยค่ะ เบาสบายนอนหลับ
เออ
หนูกินยาลงไม่เห็นเกิดปฏิกิริยาอะไรเลย
เป็นหยัง ไม่สิบ่เกิดปฏิกิริยาหยัง
หนูกินยาแก้ปวดนะ
วิธีเพิ่น เอาเร็วๆอย่าเคาะนานนะ
เอาทำไมมันเหนียวล่ะมันไม่เป็นน้ำ
เดี๋ยวลุงนั่นเดินมาหา แตกแล้วนะท่านั้นน่ะ
ไม่แตกเลย อยากไล่สุดจังเลยเนาะ
อย่าเคาะนาน
วิธี
อย่าเคาะนาน
เสียดายหนูว่าจะ
อย่าเคาะนาน พอแล้ว
วิธีกินยาเด็กหน่อยขี้ไก่โป
เล็กน้อยขี้กระตือ
ไม่
บ่แม่นอย่างได้หนูก็เคยมาก่อน
พี่ป๋าก็เคยเป็นขี้ไก่ปูเหมือนกันนะ
เด็กน้อยขี้กระตือแปลง
ไม่ได้กินมาก่อนนะเนี่ย
ทำการ บดยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดฟันที่คุณหมอจัดให้เพิ่นค่ะได้ไปหาหมอแล้วจังแล้ว
เด็กน้อยขี้ไก่โป
กะพ่อก็บอกให้นะว่าลูกกินยาบ่ได้
บ่ให้กินยาน้ำมันบ่เซา
เอา กินยาหน้ามันบ่เศร้าดอกลูก
ยาน้ำมันบ่เซาดอกมันเป็นยาเด็กน้อย3 ปี 4 ปีเจ้าของ11 ปีแล้ว
เออ
กินยาเม็ดหันตัว
ต้องกั้นใจกินนะคะนี้
ใช่ค่ะต้องกินให้หมดต้องล้างน้ำออกจากแก้วให้หมดนะไม่งั้นปริมาณยาไม่ถึงน้ำหนักตัวหนูมันจะไม่ออกฤทธิ์อะไรเลยนะลูก
มาหนูจะโชว์ให้ดูคนเก่งเขาต้องกินแบบนี้จ้ะ
เอายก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 
แล้ว1 2 3ให้หนูนะคะ
เออเอา
สาม
สาม
เอา
หนึ่งสาม
พี่มังกรมาลุ้นช่วยกันนะว่าสิทธิ์น้องจะกินได้ไหม
พี่มังกรกินยาแก้ไอว่างหัน4 เม็ดพี่มังกรอื่นเทื่อเดียวเลย
เอาบอก
เออ
อืม
เม็ดใหญ่เม็ดน้อย
โอ้ย
เม็ดใหญ่กว่าของเจ้าของพุ่น
เม็ดซ้ำมันนิ้วโป้มือพุ่น
ถ้าหนูไม่ฝึกเลยนะลูกหนูจะกิน ไม่ได้เลยนะแล้วมันจะไม่สะดวก
หนูจะฝึกตอนหนู
บาง ยาบางชนิดพอไปบดแล้วโภชนาการคุณค่าสรรพคุณอะไรมันก็
มันก็จะแปรลง
มันเปลี่ยนลงมันลดลงก็มี
เอาเราเป็นคนสารคามเราไม่รู้เนาะ
บ่คนสารคามบ่มีผู้ปึกเด้อสลาดเบิดคนสารคามนะเมืองตักกศิลาคักๆเด้อน่ะ
เอาเลยนะคะ
เอากินหนึ่งสองสามนวล
หา อะไรมาแก้ได้ไหมนะคะ
นั่นน่ะมันสิขวมอยู่ดอกกันเนี่ย
มาหนึ่ง
น้ำเนี่ย
เอายกยก
เอาเร็ว
มันข้าวมันจะโจ๊กที่หนูกินมันจะหมดจากท้องก่อน มันยามันออกฤทธิ์ มันร้อนท้องนะ
หนึ่ง สอง
มันจะเจ็บท้อง
นับให้หนูนะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เอา
หนึ่ง สอง สาม
กินจังซี่ก็แฮงทรมาน บ่คือยาเม็ด ยาเม็ดมันบ่ขมเด้อ
ล้างแก้ว ล้างแก้ว
กลืนนิดเดียว
มันไม่ขม ยาอันนี้มันเหมือนกินข้าว ข้าวฟ่าง
สิฮ้อนยังโดดนะกัน
กิน นวล
มา แค่นี้เอง ธิดาลาวเลยนะ
แม่น คนอื่นเขาสิบ่กินแบบธิดาลาวดอก
อ้าว หนึ่ง สอง สาม
เขาก็บ่ขี้ซั่วปานนี้ กินยาก็ได้ เขายก 5 เม็ด 10 เม็ด เขาบอกว่ากำวางลงคอ